ทิศทางต่อไปของ Stranger Things นะครับหลังจบซีซั่นสี่จะเป็นยังไงกันต่อนะครับผมซึ่งในพอดแคสต์วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการ spoil กันแบบ พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะนำนะครับประเด็นที่ถูกทิ้งท้ายเอาไว้ใน อี พี ที่แปดถึงเก้านะครับโดยเฉพาะจุดที่เวคน่าได้สร้างภาพนิมิตนะครับใส่แนนซี่ให้เธอได้เห็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งเราจะนำคำพูดของแนนซี่และตะกอนจากตรงนั้นนะครับผมมาแยกประเด็นนะครับแล้วมาพูดคุยกันว่าจะมีความเป็นไปได้อะไรบ้างนะครับที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นห้า โดย topic แรกนั่นก็คือใครกันแน่คือ last boss ตัวจริงของ Stranger Things ระหว่างเวคน่าหรือว่า mineflayer อย่างที่เห็นกันไปนะครับว่าศัตรูตัวล่าสุดของแก๊งเด็กเนิร์ดในคราวนี้เนี่ยก็คืออดีตมนุษย์พลังจิตหมายเลขหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮนรี่นั่นเองนะครับซึ่งถูกทดลองในห้องแลบของฮอว์กินส์ กับดอกเตอร์มาร์ตินแบรนเนอร์ก่อนที่จะหลุดเข้าไปนะครับในอีกมิติหนึ่งนะครับด้วยพลังการจู่โจมของ อีเลฟเว่น ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้เขาเข้าไปสู่สถานที่ปริศนาที่ต่อมาเราเรียกกันว่า Upside Down หรือว่าโลกกลับด้านนั่นเองนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็เป็นที่อยู่ของอสูรเดโมและสสารมืดปริศนานะครับเป็นมวลขนาดใหญ่ คืบคลานอยู่บนอากาศและเฮนรี่ก็ใช้พลังจิตของตัวเอง ควบคุมและเปลี่ยนแปลงนะครับรูปลักษณ์ของสสารนั้นให้กลายเป็นลักษณะของแมงมุมดำที่เป็นภาพนิมิตในหัวของเขามาตลอดตั้งแต่วัยเด็กนั่นเอง จนหนักข้อกว่านั้นนะครับผมเขาได้ประสานร่างกายของตัวเองให้เข้ากับสสารที่ว่าหรือที่เรารู้จักกันในฉายาของ mineflayer จนในที่สุดนะครับผมนานวันนานวันเข้าเขาก็ได้แปลงร่างกลายสภาพมาเป็นเวคน่าอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่นั่นแหละครับ แต่คำถามก็คือในซีซั่นห้าเนี่ยจะมีการเฉลยมาไหมนะครับว่าใครกันแน่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมด จะเป็นตัวของเฮนรี่เองนะครับที่เป็นคนควบคุม mineflayer อยู่แล้วนะครับหรือแท้จริงนะครับผมเฮนรี่เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งเป็นเพียงแค่เหยื่อของ mineflayer ที่มันนะครับกำลังมองหาร่างกายที่แข็งแกร่งพอจะเป็นร่างปรสิตให้กับมันนั่นเองมันจึงพยายามดึงด้านที่อ่อนแอด้านมืดรวมถึงสัญชาตญาณดิบเถื่อนที่มีอยู่ในตัวของเฮนรี่ออกมาใช้งานนั่นเองนะครับซึ่งคำถามนี้จะมีคำตอบให้เราแบบ clear cut ชัดเจนแน่นอนในซีซั่นห้า และหากสุดท้ายปลายทางนะครับถ้าไม่ใช่เวคน่ากับ mineflayer ที่เป็น last boss มันจะเป็นใครไปได้อีกนะครับผมเพราะอย่าลืมนะครับว่าแนนซี่ก็ได้บอกกับคนดูเอาไว้แล้วครับว่าหลังจากที่เธอได้เห็นภาพในอนาคตอันใกล้ หลังจากที่แผนการเปิดประตูมิติทั้งสี่ด้านของเวคน่ามัน complete นะครับผม เมื่อประตูถูกเปิดหายนะก็ได้มาเยือนฮอว์กินนะครับ ความล่มสลายต่างๆ เธอเห็นอสูรกายยักษ์และทัพอสูรบุกเข้ามาดาหน้าฆ่าทุกคนนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบอกใบ้ว่า อาจจะยังมีอสูรตัวอื่นๆ ที่พวกเราไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนั่นเองเลยครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอติดตามข่าวแล้วก็ตัวอย่างใหม่ของซีซั่นต่อไปที่คาดว่าจะลงจออีกทีนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับทิศทางต่อไปของ Stranger Things ในซีซั่นห้า กดถูกใจใส่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ